โคตรแรงเลยนะครับผมพี่มังเกือบแตกอะตบอีกหนึ่งทีโอ้โหความผิวนี่มันอะไรกันนี่แสงมันซ่าว่ะเฮ้ยแสงมันซ่าว่ะเอาติดช็อตแล้วมันนรกนรก หลบทมินนะผมเรามี3พิษไงปังโอ้โห
หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
ฮัลโหล ธนพีสบายดีเปล่า เรื่องเมื่อเช้าขอบคุณมากนะ เรื่องอะไรแล้วก็ปรับ rate ให้ไงให้เปิด50เพชรออกไง ขอบใจมากขอบใจมากเอาไว้เดี๋ยวเลี้ยงข้าวดีกว่านะนัดกินข้าวกันเพื่อนเราเพื่อนกันอยู่แล้ว นัดที่ไหนดี อะไรนะ โอซาก้า แค่นี้นะมึงไปเถอะ จะบ้าเหรออันนั้นอุ้ยตายแล้วนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็ อุ้ยพูดเปิดคลิปปิดเลยนะครับผมนะ <laughs> สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมคลิปนี้เรามาอยู่กับ Regent ใหม่นะครับผมนั่นก็คือคิงนะครับผมหรืออัลเบอร์นะครับผมเผ่าลูนาเรียนะครับผมนะเป็นเผ่าที่แบบสามารถสร้างไฟได้ใช่ไหมนะครับผมและแน่นอนเขามากับสายมัดแดงทมิฬนั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็เล่นให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นไอดีหลักของผมเองนะผมได้เลเวล80นะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจนะสำหรับ เขาเรียกว่าช่วงนิกะระบาดนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันก่อนนะครับผมท่าแรกเพลิงจักรพรรดิทมิฬนะครับผมท่านี้ไม่สนพลังป้องกันนะครับผมค่อนข้างจะแรงนะแล้วเมื่อมีการต่อยออกไปนะครับผมก็จะเป็นการเขาเรียกว่าติดไฟด้วยนะครับผมติดไฟยาวมากนะครับผมยาวมากด้วยท่าที่2นะครับผมพญามังกรเพลิงจักรพรรดินะครับผมนะ skill นี้จะเป็นการปล่อยคลื่นมังกรออกไปนะครับผมที่ตอนปะทะโซโลเลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดคุณมีเลือดมากกว่า 70% นะครับผมจะเพิ่มความเสียหายแบบคงที่ถึง 3,000 เลยนะครับผมนะคล้ายๆกับไคโด skill แห่ออกไปนะครับผมและเกิดผลซัดปิวด้วยและติดไฟอีกแล้วเฮ้ยติดไฟนี่มันเรื่องใหญ่ติดไฟนี่มันเรื่องใหญ่นะครับผมมันเป็นเรื่องยังไงเดี๋ยวมาคุยกันโอเคครับเดี๋ยวมาดูเรื่องของคุณสมบัติกันหน่อยนะครับผมนะ trait ตัวละครคือเมื่อเรา perfect dodge ได้นะครับผมคุณจะเป็นอมตะ3ฮิตนั่นเองนะครับผมคุณจะไม่โดนอะไรเลย3ฮิตเหมือนอาคาอินุเลยนะครับผมเหมือนเลยแต่ความต่างของคิงนั้นคืออะไรกับอาคานะครับผมอาคาคือพอหมด3ฮิตก็ต้องรอ skill 2แต่สำหรับคิงนั้นไม่ต้องนะครับผมแค่คุณ perfect dodge อีก1รอบมันจะทำการ reset ตัวมันเองทันทีเช่นสมมติว่าคุณ perfect คุณโดน damage ไปแล้ว3ฮิตเหลือฮิตหนึ่งแต่คุณได้ perfect dodge ได้นะครับผมในรอบสุดท้ายพอดีมันก็จะ reset เป็น3ฮิตกลับมานะครับผมซึ่งแน่นอนจะไม่โดนอะไรเลยจะเป็นไร้เทียมทานอมตะไปเลยนะครับผมโห เยสดอร์โคตรตึงนะครับผมสถานะไฟไร้ผลย่น cooldown หลบหลีก 50% หมายว่าตัวละครนี้ทำมาเพื่อ Perfect Dodge ในการทำเกมนั่นเองนะครับผมแล้วตีปกติติดไฟด้วยนะ ทีนี้เรามาดูกันไอ้ติดไฟของเขาให้ประโยชน์อะไรนะครับผมเขาบอกว่าเมื่อเรานะครับผมตีศัตรูติดไฟแต่เขาไม่ติดนะครับผมมันจะยกเลิกสถานะเสริมแกร่งเช่นสมมติแชงมีฮาคิถูกไหมครับแชงมีฮาคิแต่เราตีเขาเนี่ยมันไม่ติดไฟเว้ยแชงมันอยู่ในฮาคิไงแต่มันต้องติดนึกออกปะแต่มันไม่ติดอะไรอย่างนี้นะครับผมแชงก็จะถูกลบสถานะเสริมแกร่งทันทีก็คือลบฮาคินะโอ้โหกลายเป็นตัวละครสีแดงที่สามารถลบฮาคิได้ด้วยนะครับผมน่าสนใจนะ ยกเว้นสถานะไร้เทียมทานนะครับผมโอเคเมื่อศัตรูที่อยู่ในการเพิ่มพลังป้องกันอย่างเช่นนิกะนะครับผมเราจะตีความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% โคตรแรง โคตรแรงเลย คือโอ้โหคือคุณคิดดูนะเมื่อนิกะ buff def มานะครับผมแล้วคุณใช้ skill นะครับผมใช้ skill ที่ไม่สนพลังป้องกันทั้ง2 skill เนี่ยนะครับผมแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับอีก 50% พร้อมกับย่น cooldown ด้วยนะครับผมหมายความว่าตัวละครที่ทำมาค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าเอามาตบสายโล่ได้อยู่นะครับผมสายโล่ที่มีการ buff def นั่นเองนะครับผมหรือแม้กระทั่งแชงที่ buff def มาคุณโดน skill นี้ด้วยนะไอ้โดน passive นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีลด damage นะมีลด damage ด้วยนะครับผมทีนี้นะครับผมสำหรับพารามิเตอร์ โจมตีล่ะก็มีด้วยนะครับผมถ้าเกิดศัตรูที่มีพารามิเตอร์ เมื่อเราโจมตีเขานะครับผมเราจะเพิ่มพลังโจมตีอีก 20% นะครับผมสมมุติว่าแชงมี buff def แล้วก็ buff พลังโจมตีนะครับผมคุณจะโดน trait ที่2แล้วก็ trait ที่1ด้วยนะครับผมโอ้โหแชงมึง skill เดียวแล้วนะครับผมนะแล้วก็เมื่อโดนศัตรูซัดปิวก็จะย่น cooldown skill และฟื้นฟูเลือดด้วยนี่ผมอ่านให้ฟังนะครับผมแล้วก็พยายามอธิบายให้กระชับนะครับผมทีนี้พอเราอ่านแบบนี้เราพอจะเข้าใจแล้วว่าเขานะครับผมมาตบนิกะแต่ดูมือผมแต่ไม่ใช่ว่าเราจะหมกมุ่นกับนิกะนะครับผมตัวละครนี้ตบได้หลายตัวนะที่เป็นสีเขียวนะครับผมคือสามารถตบได้หลายตัวโซโลบางจังหวะก็ฆ่าเขาได้นะครับผมคือต้องบอกอย่างนี้ตัวละครนี้ไม่ใช่ว่าเราจะไปโฟกัสที่นิกะนะเราก็คือเล่นโฟกัสปกตินะครับผมแต่ข้อเสียของตัวละครนี้คืออะไรคือความช้านะครับผมคือถ้าเราเล่นคิงตัวเก่ามาเป็นสายวิ่งมันจะเร็วมากมันจะปุ๊บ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 นะครับผมนะแต่ตัวละครนี้ตีช้านะครับผมแล้วก็ skill นะครับผมพูดถึง skill 2 skill 2เนี่ยเหมือนอาคาปล่อยอันมินากุเลนนะครับผมปล่อยหมาแดงออกไปนะครับผมดังนั้นมันจะมีจังหวะที่สามารถทำให้เราหลบได้นะครับผมดังนั้นต้องอาศัยการออก skill แม่นๆแต่หลักๆเลยนะครับผมจะเข้าทำเกมเมื่อไหร่ต้อง Perfect Dodge เข้าไปนี่จะไร้เทียมทานมากๆนะครับผมโอเคผมไกด์ประมาณนี้ก่อนนะเพราะว่าเป็นคลิปรีวิวที่ อยากให้ทุกคน เข้ามาแบบ ความรู้สึกใหม่แบบผมเลยนะครับผมโอเคเรามากับเหรียญ2ฟรีเดโรซานะครับผมนะเป็นเหรียญสายหมัดนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูค่า sup นะพาไปดูค่า sup กันนะครับผมค่า sup ผมถึงแม้จะเลเวล80นะครับผมค่า sup ผมปาเข้าไป171นะครับผมนะอีกไม่นานก็จะ175 176นะครับผมมันจะตันแน่นอนนะครับผมนี่ได้ทั้งหมด5แท็กนะครับ เดี๋ยวเล่นให้ดูสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะจ๊ะไปชมกันเลยครับผม
ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ
โอเคครับมาตาแรกครับผมที่เรา 200,000 กว่าเลยนะครับผมนะมีโรเจอร์ด้วยแล้วก็มีนิกะด้วยนะครับผมและแน่นอนครับทีมนู้นแผน9นะครับผมจะบอกเลยว่าโคตรเถื่อนนะครับผมนี่มีนิกะด้วย1ตัวนะครับผมมาเจอกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเปิดดีไหมดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลงให้เร็วที่สุดนะจะบอกเลยว่าเล่นสนุกมากมากๆเลยนะครับผมมาอยู่กับคิงนะครับผมร่างถอดแมสแล้วนะครับผมไม่ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันเน่สุดยอดเลยโอ้โหติดจอดไว้ <laughs> ติดจอดต้องหลบไม่ได้นะครับผมต้องหลบไม่ได้จริงๆ skill พวกนี้กามันหลบง่ายอยู่นะครับผมอุ้ยได้มันจะเด้งเลือดนะครับผมจะโดน knock back โอเครบทมินมาเอาได้3ฮิตนะครับผมจังหวะนี้ไม่ตายแล้วนะครับผมมี3ฮิตและถ้าดอดเองไม่ไงราชามังกรนะคีหมัดเพลิงโอ้โห20,000นี่ไงบิ๊กมัมตัวต่อไปโอ้โหตีแรงนะตีแรงนะดึงนะครับผมแต่ว่าเราไม่ใช่ใส่วิ่งนะ <laughs> เราดึงเราไปใส่หมัดไม่ตีสวนได้เลยนะครับผมโอ้มันได้เลือดมันได้เลือดโอเคถอยก่อนถอยก่อนหลบนี่อะผิวได้อีก3ฮิตนะครับผมนี่ไง มาเลยบิ๊กมัมบิ๊กมัมมาเมเสอมาเมเสอรักษาสิวหน่อยมาไม่เมเสอเหรอได้เลย เดี๋ยวเจอมังกรทมินนะขี่ไปโอ้โหโคตรแรงเลยนะครับผมบิ๊กมัมเกือบแตกอ่ะมันติดไฟด้วยนะครับผมนะจังหวะนี้อุ้ยแหมผมจะ warp ไปข้างหลังนะครับผมชื่อ skill นี้เป็น skill warp นะ ผมไม่ได้บอกนะครับผม skill นี้เป็น skill warp ผมจะ warp ไปต่อยข้างหลังไปตุ๋ยมันนะครับผมนะจริงๆมันทำได้นะครับผมมันทำได้แต่ว่ายังบอกเล่นในคอมมันยากนิดนึงนะครับผมจะ warp ไปตุ๋ย ชื่อท่าแปลกๆนะครับผมนี่ความพริ้วเราดึงเลยนะครับผม <laughs> มองข้างหลังมองข้างหลังนึกว่าคิงใส่วิ่งนะครับผมไม่ใช่นะใส่หมัดนะดึงให้เสร็จนะครับผมเวลาครับเพื่อนเขายื้อให้นะครับผมตอนนี้โอ้นิกา3ตัวครับเดี๋ยวเราจะไปลุยนะครับผมเดี๋ยวเราจะลุยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับผมว่ามันรับมือได้ไหมดึงมันที่เรียบร้อยติดบูทนะครับผมโอเคมาดินี่ไงเรายังอยู่ใน3ฮิตคุณเห็นปะไม่ตายนะผมอยู่ใน3ฮิตนี่แม่งโคตรอมตะเลยเดี๋ยวเราจะดอทอีกนะครับผมถ้าดอทอีกนี่สวยเลย ระวัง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 โอเคบิ๊กมัมดอททมินสวยดิครับอย่างนี้ไม่ ราชามังกรอะคีนะครับผมราชันมังกรอะไรสักอย่างเนี่ยจำชื่อนะหลบอีกหนึ่งทีโอ้โหความผิวนี่มันอะไรกันนี่ความผิวนี่มันอะไรกันนี่ยีโอ้โหแรงจัด โคตรแรงเลยนะครับผมบิ๊กมัมแม่งสู้ไม่ได้เลยอ่ะ นะครับผมนานิกะอยู่ไหนวะไม่ได้ปะทะเลยอ่ะนิกะอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะโอเคเราต้องโซนก่อนนะครับผม แต่ว่าจริงๆก็ไม่จำเป็นต้องไปบวกนิกะอย่างเดียวนะจริงๆสู้ได้หลายตัวนะครับผม หลบทมินออกมาไม่โดนนะครับผมไม่ perfect อุ้ยกระเด็นอุ้ยเวแล้วไงนรกนรกแล้วเฮ้ยดึงไม่ใช่ดึงครับช่วยหน่อยหลบอับความผิวได้ผิวนะครับผมไอ้โอ้โห เมื่อกี้แม่งโดนเป็น 20,000 อ่ะเพราะมันเลือดมากกว่า70นะครับผมหลบทมินอีกหนึ่งที3ฮิตเลยนะครับผมไม่ไงยัดหน้าไปก่อนโอ้โหโคตรแรงเลยต่อยแยบแยบโอ้โหดูดิดอนรัวๆเลยครับถ้าดอนรัวๆคุณแม่งโหดเลยนะเว้ยจริงบิ๊กมัมไปไหนบิ๊กมัมไปไหน นี่ครับผมเราบวกได้เลยบวกได้เลยไม่โอ้โหบิ๊กมัมอ้าวชนะไปครับเพื่อนดึงเยโตจบไปครับสำหรับแมตช์ได้โคตรมันเลยอะ แมตช์แรกก็มันแล้วอะ <laughs> โอเคไปพบแมตช์ที่2กันเลยครับผมครับแมตช์ที่2นะครับผมทีมเรา190,000นั่นเองนะจ๊ะ มีคิงใส่หน้ากากด้วยนะครับผมนะมาช่วยเราบินนะครับผมโอเคทีมนู้นไม่มีคิงเลยนะครับผมโอเคอย่างนี้ทีมคิงฝั่งเราน่าจะไปถึงตรงกลางก่อนนะ โอเคนะครับผมจริงๆตัวละครเนี้ยผมว่าเล่นแถว2ดีนะผมส่วนตัวผมนะครับผมแล้วก็ถ้า perfect dodge ได้ค่อยเปลี่ยนตัวเองเข้าไปเล่นแถว1ได้นะครับผมมันจะปลอดภัยมากๆเลยนะครับเพราะมันไม่โดนมันอมตะ3ฮิตไง นะครับผมนี่คือเท่าที่ลองเล่นดูนะประมาณนั้นนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับคือเรายังไม่ค่อยเจอแชงนะครับผมไม่ค่อยเจอแชงเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ล้างฮาคิเลยอ่ะโอเคยึดไปก่อนปึ้มเนี่ยครับผมตอนนี้ผมจะพยายามเล่นแถว2ก่อนนะครับผมเพราะว่า80อาจจะไม่ได้หนามากนะโอเคโอ้หลบออกมาปุ๊บมีความผิวอะไรกันแน่มันตีชนแม่งเลยนะครับโอ้โหมังกรว่าไงจ๊ะแหลกนิดนึงแหลกนิดนึงนะครับผมช่วงนี้เซิร์ฟมันแหลกนะครับผม มาแล้ว อ้าวโหเขาได้ธงว่ะเดี๋ยวก่อน ผมไปไม่ได้ว่ะมันต้องค่อยๆนะอ้าววะเนี่ยอินุไม่ไงโอ้โหเกือบแตกนะครับผมโดนติดไฟตาย <laughs> นึกว่าอาคาติดไฟนะครับผมบอกแล้วอย่าเล่นกับไฟน้องแล้วว่ามันจะมอดไหม <laughs> อุ้ยพี่มันใกล้แตกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมรอลาดดีป่าวะเดี๋ยวรอลาดจะหลบได้อีกแล้วนะครับผมคุณดูความพิวคือต้องดอนแม่นๆจริงอ่ะ นะครับผมไม่ไงเพลิงมังกรขึ้นเต่า <laughs> โคตรแรงอ่ะมังกรจักรพรรดินะครับผมเรียกจำชื่อไม่ก็ได้เลยว่ะแม่งขออภัยนะครับผมนะ <laughs> ว่าไงแชงอุ้ยแชงมันซ่าแชงมันซ่าว่ะเฮ้ยแชงมันซ่าว่ะเอาติดช็อตแล้วมันนรกนรกหลบทมินนะผมเรามี3พิษไงปังโอ้โหแชง skill เดียวแตกเลยไม่ใช่แชงไว้ผิดตัว แช่งยังอยู่นี่บ้าไปแล้วเพี้ยนไปแล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเกิดใหม่ก่อนนะเอาละครับเกิดใหม่เป็นลูกโคชิอีกหนึ่งรอบนะครับผมมาแล้ว <laughs> ทีมเรายังธงนำนะครับผมเขาจะได้ไม่ด่า จริงไม่ต้องรอเกิดใหม่นะครับผมเอาตัวอีกตัวมาเล่นได้เลยนะโอเคครับมามันเดินช้านะครับผมต้องระวังนิดนึงโอเคเขาติดบูทครับเราดันไม่ได้นะเราดันไม่ได้เข้าไปแบบเสี่ยง perfect dodge เราก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะครับผมโอเคอุ้ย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 บิ๊กมวยบิ๊กมวยเดี๋ยวก่อนหมัดเพลิงมังกรไม่โดนเว้ย ไม่โดนได้อย่างไรนี่หลบได้ว่าไงอย่าให้ผมหลบแต่พายุไม่กันนะครับผมพายุมันไม่กันนะใจเย็น <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกัปตันทำอะไร ไอ้โดนไปโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกัปตันมันจะดึงให้เสร็จนะครับผมโอ้โหมันดึงเสร็จเลยว่ะแม่งเฮ้ยเซ็งว่ะไม่ตีเลยฉันใช้ดาบนะเว้ยกูมีดาบนะเว้ยกระบองมาสู้เลยกระดาบนั่นติดไฟไปโอ้โหมันโดนพายุนะครับผมนะเบื่อว่ะหมัดมังกรเพลิงโอ้โหตายนะครับผมกัปตัน <laughs> กัปตันเป็นสีแพ้ทางไงเพื่อนยึดผมจะไปกันแล้วนะครับผมจะไปกันแล้วไม่ทันแล้วอุตูมานะครับผมเราโดนฐานะนะระวังนิดนึงโอเคใครอ้าวนี่เกลือเหรอหลบทมินนะครับผมอ้าวไม่โดนดิอย่างเงี้ย <laughs> ใจร้อนไงใจร้อนไง อู้แต่ว่าธงเราตามนะครับผมเพื่อนต้องดึงนะไม่ไงโดนไปก่อนนะจ๊ะหลบทมินดึงหน่อยเพื่อนชนะไปโอ้โห ตื่นเต้นจ้า เกือบแพ้นะครับผมนิดเดียวนี่คือความตึงนะไปดูแมตช์สุดท้ายกันเลยครับ โอเคครับมาตอนสุดท้ายกันนะครับผมนะถ้าเกิดคุณอยากหาร้านเติมเพชรราคาถูกนะครับผมเพราะคิงตัวนี้มีบัตรทองด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากเติมนะครับผมทักไปหาเฟซวัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับผมนะนี่เฟซวัยรุ่นดูไบนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมราคาถูกมากกว่าในเกมจริงนะครับผม 20-30% เลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้มาถึงจุดนี้นะครับผมฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคมานะผมเราอยู่กับคิงนั่นเองนะจ๊ะว้าวนี่ครับผม skill หนึ่งเป็น skill warp นะผมลืมบอกไปนะครับผมคือมันค่อนข้างที่จะแบบโกงอยู่นะครับผมสำหรับ skill warp อันนี้เป็น Queen Hybrid มังกรเพลิงไปก่อนแรงนะครับผมเพราะเลือดเขาเยอะไงคือเอาไว้ตีตอนเลือดเขาเยอะนะครับผมเลือดน้อยเนี่ยมันก็จะไม่มีล็อก damage นะโอเคแต่เรายึดธงไม่ได้นะครับผมเราเป็นสายมัช ต่อยหน้าเลยโอ้โหแรงจัดอะโคตรแรงเลย <laughs> โคตรแรงเลยครับนิก้าโดนผมแบบจะตายเลยนะครับผมเอาเดี๋ยวนิก้ามันหนีเลยนะครับผมมีแชงถอยก่อนนะครับผมไม่ได้ ฝั่งนั้นก็มีคีย์เหมือนกันเขาจะรอ warp มาตรงกลางนะผมดูก็รู้นะผมรบทมินอย่ามาตีฉันอย่ามาตีฉัน ดีมากโซโลเนี่ยครับผมเราพยายามเล่นแถว2นะผมตัวนี้เล่นแถว2โคตรดีหมัดทมินไปหนึ่งทีโอ้โหแรงจัดโคตรแรงเลยนะครับผมว่าไง อ้าวแชงไอ้โซโลจัดการนะครับผมแชงนี่โหเราตีแชงแรงอยู่นะผมเคยแบบปะทะแชงตรงๆนะผมสู้ได้อยู่นะสู้ได้อยู่ โอเครบออกมาเอาแม่งไม่ perfect นรกแล้วอ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมไปไหนหมดอ๋อมันกระเด็นนะครับผมเฮ้ยควีนนะผมควีนไฮบริดจ์มา ดึงไปที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็รบพลิ้วโอ้โห รู้ว่ามันจะมาหาเรานะครับชนหน้าแม่งเลยเอาไม่โดนนะครับผมมันมีอ๋อมันเป็นรอนะครับผมตัวนี้อันนั้นมันเพื่อนเราปะโทไม่รอเหรอโหรอไปก่อนนะครับผมตายไงเปลี่ยนตัวไปไส้น้องเฮ้ยระวังคิงนะครับผมมันจะมานะฝั่งนู้นนะครับผม มันจะมาเดี๋ยวก่อนอุ้ยแชงมันจะ warp มาถ้า warp มาผมแตกเลยนะ ใครดึงอุ้ยไม่โดนผม3ฮิตอยู่ผมลืมนี่ตายดิครับ <laughs> เรามี3ฮิตอยู่นะครับผมเห็นไหมมันอยู่กับเราตลอดนะครับผมแล้วถ้ากดกู perfect มันก็จะ reset นะโอ้โหนี่แม่งเก่งจริงเฮ้ยแชงมีอะไรแชงหลบได้หนึ่งทีแชงอยากตายหรือเปล่าไม่ไงอ๋อมันทำมันไปไหนอะแชงหนีอ๋อแชงมันหายนะครับผมนี่ไงตายเรียบร้อยอุ้ยกระเด็นอุ้ยไม่นะอุ้ยตายแล้วอุ้ยเฮ้ยไอ้อ้วนหลบได้นะครับผมเขาพิวมากเฮ้ยผมไม่ perfect ว่ะ ไม่ perfect นี่เรื่องใหญ่ครับผมโอเคมีตัว support อยู่นี่ไงไม่ให้นี่โอ้โหไม่ทันนะครับผมไอ้คิงใส่หน้ากากมันยึดนะครับผม เอาไม่ใช่ใส่หน้ากากเว้ยไม่ใช่จำผิดตัวไม่เข็ดเหรอนี่ตายดิครับอย่างนี้ตายดิครับดึงเลยบิ๊กพี่บิ๊กโอ้โหบิ๊กโคล่าไม่ดึงวะไอ้บิ๊กบิ๊กโคล่าดึงหมัดทมินมังกรไปทีหนึ่งหลบออกมาได้นะจ๊ะโอ้แต่ดึงธงไม่ได้ดีมากพี่มัมสวยไม่ตายนะครับผมโอ้โหโคตรเตือนดีคือเราเป็นมาต่างอะบวกได้นะครับผม4ธงแล้วระวังระวังระวังถอยทมินโอ้โหถอยไม่ทันตายเลยนะครับผมเฮ้ยมันมากเลยอะ โคตรมันเลยอะนะครับผม โหโดนน้องเต้นะครับผมน้องเต้ฆ่าผมนะโอเคมาแล้วนะครับผมเหลือ8วินาทีนะโอเคน่าชนะไปนะครับผม <laughs> อู้มันจริงๆคลิปนี้ถ้าสนุกกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้หวังว่าจะสนุกกันครับนี่คือช่อง Artornative ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ